ต้นหอม กับผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และทีนี้เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ปูเป้แม่บ้าน UK Channel ก็เจอกับปูเป้อีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้ปูเป้ก็จะมาทำเมนูปลาค่ะวันนี้เราได้ปลานะคะเป็นปลาเนื้ออ่อนทะเลค่ะดูเพื่อนๆตัวใหญ่มากเลย นะคะ เราจะมาทำต้มแซ่บค่ะวันนี้ปูจะทำต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บปลาเนื้ออ่อนทะเลต้มแซ่บพริกมะแขว่นนะคะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมก็คล้ายๆต้มทั่วๆไปนะคะแต่ของปูจะพิเศษเข้ามาก็คือนี่ค่ะพริกมะแขว่นถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปที่ผ่านมานะคะยำจิ๋นไก่เนาะก็จะมีวิธีตำพริกมะแขว่นนี้อยู่นะคะก็พอเราตำเสร็จแล้วปูก็เอามาใช้ทำเมนูอื่นๆได้ด้วยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ข่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำมะขามเปียก น้ำตาลนะคะ รสดีค่ะ เกลือน้ำปลานะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้ค่ะไม่มากเท่าไหร่นะคะเครื่องปรุงเพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นปูขอเอาปลาไปจัดการก่อนนะคะ ตอนนี้ปลาก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะปูสับเป็นท่อนแล้ว ทีนี้เราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆปูเอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟรอให้ให้เขาเดือดแล้วนะคะรอไว้จะได้ไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำ ต้มแซ่บเราเลยนะคะ ตะไคร้นะคะค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ก็กะเอานะคะเพื่อนๆ ตามปริมาณน้ำซุปของเรานะคะ รสดีนะคะกูใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ น้ำปลานะคะก็นิดหน่อยค่ะพอให้เขาได้กลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้น้ำเขาก็เดือดนะคะเดี๋ยวปูเอาปลาลงใส่เลยค่ะ ใส่ตอนน้ำเดือดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆปลาต้มเราน้ำเดือดดีเลยค่ะเดี๋ยวปูจะใส่พริกนะคะพริกมะแขว่นนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยที่เราตำไว้เมื่อวานนี้นะคะ ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็มากน้อยตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะ โอ้โห หอมมากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ตามชอบเลยค่ะ ปูใส่สองช้อนนะคะ อือหือ หอมหอมหอมมากเลยค่ะ หอมพริกมะแขว่น เดี๋ยวไปชิมรสเขาหน่อยนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆ พอเพื่อนๆได้รสที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ ต้นหอม กับผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และทีนี้เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้มแซ่บปลาเนื้ออ่อนพริกมะแขว่นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ พริกมะแขว่นก็หาซื้อได้ตามห้างนะคะ ตามแมคโคร เทสโก้อะไรนะคะ อยู่ในแผนกเครื่องเทศนะคะ นะคะ เพื่อนๆลองหาดูนะคะ แล้วก็มาทำเครื่องแบบที่ปูทำเลยค่ะ อร่อยมากหอมมากเลยนะคะ มะแขว่นเขาจะออกรสเผ็ดนิดๆนะคะ หอมเย็นๆนะคะ ลองทำดูค่ะเพื่อนๆ สำหรับเมนูวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ปูขอลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูเป้แม่บ้าน ยู เค ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย